กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะ วันนี้วันที่ 18 มีนานะคะ มุมมองของราคา Daily คือราคาพยายามจะปีนขึ้นไปเหนือ Resistance 1739.73 ของ Time Frame Daily อันนี้คือ แนววัดใจสำคัญของ Time Frame นี้ ตอนนี้ก็กำลังปิ่มๆอยู่ว่าจะไหวหรือเปล่านั่นเอง แต่ว่ามันเป็นภาพยาวนะ แล้วก็ Red Dot นี้ก็มาแล้วเนี่ย ก็อาจจะทำให้ราคามีการชะลอในการขึ้นเล็กน้อยนะคะเทรนด์ของ Daily ยังเป็นขาลง เทรนด์ CCI บ่งชี้ว่าแรงซื้อมีเยอะกว่าแรงขาย แต่แรงซื้อที่ก่อตัวมาเยอะๆเมื่อวานนะคะ เริ่มที่จะพักตัวเล็กน้อย แต่แรงขายไม่มีนะที่ time frame นี้เอามาดู H4 ที่ time frame H4 นะคะ ราคาขึ้นไปติดอยู่ที่แถวแถว 1751 เนาะ หลังจากข่าวของเฟดออกแล้ว และเมื่อช่วงตลาดยุโรปนะคะ ราคามีการกระชากลงมานิดนึง ไม่นิดแหละ เยอะเลยนะคะ ลงมาเจอนะคะ รับเก่าหรือว่า resistance เก่าเนี่ยมัน turn เป็นรับเนาะ ก็แถวแถว 1739 นะ ก็กำลังวัดใจอยู่ว่ามันจะกลับเข้ามาในกรอบที่เราเห็นระหว่าง 1739 กับ 1699 เนี่ยไหวไหมนะคะ ก็คือต้องรู้ว่าแท่ง 4 ชั่วโมงถัดไป ราคาปิดใต้ 1739 ไหวไหมนะคะ ถ้าปิดใต้เนี่ยแล้วก็แรงขายเข้าด้วยเนี่ย ก็มีโอกาสลงมาต่ำกว่านั้นนะคะ เลเวลถัดมาของแนวรับอยู่ที่ 1723.85 นะคะ แล้วก็ถัดต่ำลงมาอีกในเคสที่แรงขายฟื้นเนี่ยก็ 1699.03 นะ โอเค อันนี้ก็ใกล้สุดแนวระยะสวิงพอดีด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่ชัวร์ว่ามันจะลงได้ เพราะว่าจุดผ่านแดนของมันสำคัญคือตรง 1739 กับ 1723 โอเค เพราะฉะนั้นรอดูจบแท่ง 4 ชั่วโมงถัดไปก่อน ถ้าแท่ง 4 ชั่วโมงถัดไปนะคะ คือตอนนี้แม้ว่าเทรนเนี่ยจะปริมๆใกล้ยังจะเป็นขาขึ้น แต่ก็ยังเป็นขาลงอยู่ แล้วก็ CCI เนี่ยบ่งชี้ว่า แรงขายเริ่มก่อตัวมาใกล้เต็ม แต่ยังไม่เต็ม แล้วก็แรงซื้อนะคะ พักตัวแรงมากอะไรอย่างนี้นะคะ ราคาก็กระชากอย่างที่เห็นเนาะ ก็จะ ต้องดูแท่งถัดไป ถ้าแท่งถัดไปแรงขายที่ก่อตัวมาเนี่ยมันตกเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะ ฝั่งขาขึ้นยังได้เปรียบนะคะ ก็คือมีโอกาสที่ราคาจะปีนขึ้นไปใหม่ ถ้าราคาปีนขึ้นไปใหม่ แนว resistance สำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง ก็เมื่อกี้ที่เขาสร้างอยู่แล้วคือแถว 1751 นะคะ แล้วก็เลเวลถัดไป จะอยู่ที่ 1759 ถึง 1760 นะ แล้วก็สุดระยะสวิงด้านบนเนี่ย ก็แถวแถว 1775 ถึง 1778 นะคะ ก็มองว่าถ้าแท่งถัดไปแรงขายที่ก่อตัวมาใกล้เต็มเนี่ยมันตก ฝั่งขาขึ้นยังคงได้เปรียบอยู่นะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้ที่ time frame H4 เองแรงซื้อก็ยังดูมีเยอะกว่าแรงขายอยู่แต่มันแค่พักตัวค่อนข้างแรงนั่นเองนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ดู overall ตอนนี้ก็ยังไม่สุดนะ คือยังไม่ over ทางฝั่งขาขึ้นของ time frame H4 นั่นเองนะจ๊ะ โอเค มาดูที่ H1 หน่อย ที่ H1 ตอนนี้ราคานะคะมันลงมากระชาก อยากจะกลับเข้ามาในกรอบแล้วมันก็เริ่มชะลอเนาะ แล้วก็ดูเทรนนะคะที่ H1 เป็นขาขึ้นแล้วสัญญาณเทรน CCI บ่งชี้ว่าตอนนี้แรงขายที่มาเยอะๆเมื่อกี้เริ่มที่จะพักตัวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็แรงซื้อก็ยังไม่เยอะหรอก <laughs> ก็ให้เขาลงมาสร้าง balance ฝั่งขาลงบ้างใน time frame ย่อยนั่นเอง 30 30 ก็เหมือนกันนะคะ เหมือน H1 เลย แต่ว่าเขายังไม่ over นะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะลงมาสร้าง balance ข้างล่างเนี่ย คืออาจจะแหลมลงไปต่ำกว่านี้ก็ได้ในเคสที่แรงขายมันแบบเริ่มฟื้นขึ้นมาบ้างใน time frame ย่อยนะคะ ก็มองแค่ 1730 นะคะ เพราะว่าอาจจะอยากสร้าง balance ใน time frame M15 ก็เป็นได้ แต่ก็ให้ดู key สำคัญนะคะที่ time frame H4 คือแท่ง4ชั่วโมงถัดไปว่า แรงขายที่ก่อตัวมาน้อยๆเอ้ยใกล้เต็มเนี่ยสำเร็จไหมถ้าสำเร็จก็ลงต่อไปได้นะคะ ซึ่งแนวรับเราก็บอกแล้ว แต่ถ้าไม่สำเร็จนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะปีนขึ้นไปใหม่ ซึ่งแนวต้านเราก็บอกไปแล้วเหมือนกัน โดยภาพรวมนะคะ ถ้าราคาไม่หลุด 1723 นะคะ ฝั่งขาขึ้นยังคงได้เปรียบอยู่นั่นเองนะคะ วันนี้รีบหน่อยนะ